หลายๆคนนะครับสงสัยนะครับว่าทำไมข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาหลังจากปลูกนะครับต้นเล็กๆถึง 20 วัน ทำไมถึงรดน้ำไม่ได้นะครับพี่น้องครับเป็นหยังบ่ให้รดน้ำหรือรดน้ำก็ต้องรดแบบบางๆเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้บ่าวโอสิมาอธิบายนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เริ่มปลูกข้าวโพดใหม่นะครับหรือพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกมาหลายปีแล้วก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนานะครับปลูกเพื่อสร้างมูลค่าที่ดินนะครับหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับพื้นที่มันก็ว่างเปล่าสร้างเพื่อ ปลูกเพื่อให้ มีรายได้นะครับในช่วงเวลา 3-4 เดือนนะครับพี่น้องครับช่วงที่เฮา เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังหรือหลายๆคนก็บ่ได้ไปทำอาชีพอื่นก็มาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาได้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรแม็กแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาเดินสำรวจนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาของบ่าวโอนะครับก็เพิ่งปลูกมาได้กะ 2 อาทิตย์ขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้องสิเข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้วก็สิเริ่มวางระบบน้ำนะครับพี่น้องครับ เพิ่งเริ่มวางระบบน้ำนะครับปีนี้ก็สิใส่ทั้งน้ำพุ่งนะครับ สปริงเกอร์ก็ผสมกันไปนะครับเพื่อให้ทันต่อช่วงที่เขา ต้องการน้ำมากที่สุดนะครับพี่น้องครับ เอาละครับมาเบิงนะครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับ FC หลายๆคนก็ ถามเข้ามาว่า บ่เข้าใจนะครับว่า ข้าวโพดตอนน้อยๆนี่เป็นหยังถึงให้น้ำบ่ได้นะครับพี่น้องครับ กะสาเหตุหลักๆนะครับ ข้าวโพดช่วง อายุหลังจากปลูกถึง 20 วันนะครับเป็นช่วงที่บ่ต้องการน้ำนะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องการอุณหภูมิอุ่นๆนะครับพี่น้องครับ อุณหภูมิอุ่นๆเพื่อให้รากของข้าวโพดนี้สามารถดูดซึมธาตุอาหารที่เป็นธาตุฟอสฟอรัส นะครับ ไปเลี้ยงในการเจริญเติบโตนะครับพี่น้องครับเพราะว่าปกติเขาสิได้ธาตุไนโตรเจนนะครับพี่น้องครับไนโตรเจนนี่ก็สิซอยในส่วนของลำต้นใบนะครับพี่น้องครับ ส่วนฟอสฟอรัสนี่ก็จะซอยให้การ แตกกอแตกใบขึ้น นะครับให้สมบูรณ์นะครับ เป็นหยัง ถ้ารดน้ำนะครับ ถ้ารดน้ำบ่ได้ก็คือว่าถ้าเฮารดน้ำนี่ ข้าวโพดอะ อย่างที่บอกเขาชอบอากาศอุ่นๆนะครับเมื่อเฮารดน้ำนี่ ดินมันสิเย็นนะครับพี่น้องครับเมื่อดินมันเย็นมีความชื้นเฮ็ดให้รากข้าวโพดนี่ ดูดซึมธาตุอาหารของฟอสฟอรัส ได้บ่ดีนะครับพี่น้องครับได้บ่ดีก็เฮ็ดให้ข้าวโพดเป็นใบม่วงนะครับพี่น้องครับที่ว่าข้าวโพดเป็นใบม่วงเพราะอะไรนี่แหละครับเพราะ การดูดซึมธาตุของ ฟอสฟอรัสนี่บ่สามารถดูดซึมได้นะครับเฮ็ดให้ข้าวโพด ใบม่วงต้นลีบต้นแคะเนาะครับ อากาศหนาวก็มีส่วนนะครับพี่น้องครับอากาศหนาวๆช่วงเขาปลูกข้าวโพด ช่วงต้นน้อยๆถึง20มื้อนี่หลายๆคนที่ปลูกในพื้นที่อากาศหนาว นะครับก็จะเจอปัญหาเรื่อง ข้าวโพดเป็นใบม่วงนะครับข้าวโพดเป็นใบม่วงก็เพราะสาเหตุว่ารากเขาเนี่ยครับบ่สามารถไปดูดซึมธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสได้ครับพี่น้องครับ บ่สามารถไปดูดซึมอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสได้นะครับก็เลยบ่อยากให้ รดน้ำหนักๆในช่วงอายุน้อยๆนะครับถ้าพี่น้องสิพรมน้ำก็ได้อยู่นะครับพรมแล้วก็ ปล่อยไปเลยครับจนกว่าอายุสิ20ขึ้นไปนะครับจนกว่าสิให้ปุ๋ย แต่งหน้าช่วงแรกครับบ่าวโอสิให้ปุ๋ยแต่งหน้าช่วงแรกนะครับ ก็คือช่วง25วันนะครับ25วันขึ้นไปนะครับถึง30วันก็สิให้ปุ๋ยช่วงแรกก็จะให้สูตร4600นะครับก็สิผสมกับสูตรเสมอแน่15 15 15นะครับเพื่อให้มีธาตุอาหารทั้ง3ตัวนะครับพี่น้อง เอาละครับก็ คลิปนี้ก็มาแชร์มาแบ่งปันนะครับสำหรับพี่น้องที่ ปลูกแล้วนะครับ ก็เห็นว่าดินมันแห้งช่วงข้าวโพดน้อยๆอยู่อยากจะรดน้ำเนาะครับ แต่ว่าก็บ่กล้ารดนะครับ รดไปมันสิมีผลกระทบหยังบ่นะครับ จริงๆอ่ะถ้าช่วงต้นน้อยๆอยู่ ถ้าเขาต้องการน้ำอีหลีใบเขาจะเหี่ยวนะครับพี่น้องครับ เหี่ยวก็ค่อยเริ่มรดก็ได้ครับรดพรมๆไปนะครับแต่ถ้าใบเขายังสดอยู่ ก็บ่ต้องรดนะครับพี่น้องครับก็บ่ต้องรดรอจนกว่าสิถึงช่วงอายุ20วันขึ้นไปนะครับนี่ของบ่าวโอก็เริ่ม ต้น 5-6 ใบแล้วครับ เห็นบ่ครับก็บ่ได้ รดน้ำนะครับนี่ก็ปล่อยไปเลยนะครับพี่น้องครับจนกว่าสิอายุนู่นแหละครับ20ขึ้นไปถึง25พุ่นละครับบางทีก็สิลด ให้ปุ๋ยช่วงแรกแล้ว ลดเลยเทีเดียวเป็นต้นไปนะครับก็สิบ่ลดหนักนะครับจะลดบางๆก่อนนะครับ จะเริ่มลดหนักๆจริงๆก็ช่วงอายุ 30 วันขึ้นไปนะครับ30-40 วันขึ้นไปช่วงที่ต้องการน้ำดีที่สุดนะครับต้องการน้ำขาดบ่ได้เลยก็คือช่วง50วันถึง90วันนะครับช่วงนี้ต้องเอาน้ำไปบำรุงฝักนะครับพี่น้องครับช่วงนี้น้ำห้ามขาดนะครับแต่ช่วงนี้น้ำยังบ่จำเป็นนะครับยังบ่ให้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับก็เอามาแชร์มาแบ่งปันสำหรับพี่น้องที่ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนานะครับทั้งมือใหม่และพี่น้องที่ปลูก มาหลายๆปีก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกันครับพี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปกันด้วยครับขอบคุณครับ